ลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์สูงสุดสิบหกศิลปศาสตร์สิบหกแขนงแม่นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำเร็จแล้วปริญญาเอกสิบหกแขนง นี่เรียกว่าบรมครูสอนทั้งเป็นครูของโลกและครูของเทวดาของอินทร์พรหมยมยักษ์และหมู่คดเนานีพระองค์เทศนาสี่สัจธรรมล้ำค่าเผยแผ่ศาสนาบ่ได้หยุดได้ยั่งเหนือใต้เที่ยวไปทั้งทรงไอสาวกนำไปเอาหลักธรรมไปสอนซอยกันหลายด้านจนเศร้าบ้านศรัทธามีมาอยากนำสาวกเจ้าขันไปเฝ้าพุทธองค์ นี่ล่ะเจ้าจังได้ถือศาสนาพุทธจังได้มีแผ่นดินแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมสุวรรณสืบมาจนป่านนี้เพราะว่าเมธีฐานอาจารย์นักปราชญ์สังกราจารย์ผู้ มาจาก แผ่นดินชมพูทวีปหรือเมืองอินเดียพุ่นเจ้าอโศกกระทำมหาราชเป็นผู้เผยแผ่ได้แตกแขนงออกมาให้มาเผยแผ่เอาศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าศีลธรรมของพระเจ้านำมาแผ่นดินสุวรรณภูมิบ้านเมืองแถบนี้เรียกว่าดินแดนอุสาคเนรวมแล้วดินแดนอุสาคเนแม่นหยังแน่พะนะ ไต้จีนลงมา ประเทศลาวประเทศพม่าเวียดนามกัมพูชาก็ดีจนมาฮอดประเทศไทยมูนี่แต่ก่อนบ่ทันมีประเทศเนาะเรียกว่าแผ่นดินถิ่นชมพูทวีป นี่เฮาจังได้ยึดถือศาสนาเรียกว่าเป็นครูของโลกสอนเทวดาสอนอินพรหมยมยักษ์และหมู่คนเฮานี่เฮาจังถือยึดมั่นศีลธรรมมันประเสริฐพี่น้องเอ้ยเฮาจังถือยึดมั่นศีลธรรมมันประเสริฐคุณศีลธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ของพระพุทธเจ้าโอ้ยเอาใดว่ายึดถือสู่คนเนื้อ โอ้ยนอนอ โอ้ย เดิม อันนี้นอกก่อนล้ำจังน้อยดอก สืบเท้าคว่ำไปยังจังว่าพระพุทธเจ้าล้ำอยู่นี่ล้ำ เจดีย์เออตั้งแต่ก่อนเป็นอีหยังเป็นเมืองจำปาสีถือเทพถือพรหมถือศาสนาฮินดูแต่ก่อนเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เป็นวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์ แพทย์สูตรไล่ลงมา เออเป็นจันท่านเป็นยังกะว่ากันไปแต่พุทธเจ้าเพิ่นล้มเลิกวรรณะเจ้าสีมาจากวรรณะใดเจ้าบวชเขามาปั๊บเป็นสงฆ์เสมอภาคกัน สงฆ์เสมอภาคกันสงฆ์เรียกว่าสงฆ์สองขันหนึ่งสมมุติสงฆ์ สองอริยสงฆ์อริยสงฆ์หมายถึงผู้สำเร็จธรรมตั้งแต่ขั้นโสดาสกิทาคาจนหอดอนาคาจนสำเร็จตัดกิเลสหายคายกิเลสออกสำรอกกิเลสหลุดพุทธเป็นอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะอรหันต์นำกลพุทธองค์ได้เห็นธรรมอันประเสริฐผู้ลางคนบ่มีฤทธิ์มีเดชเด้เป็นขีณาสพบ่มีฤทธิ์มีเดชกับอรหันต์คือกันว่าตั้งแต่ตัดกิเลสออกได้เนาะนั่งซะก่อนเด้อขอเด้อพาลูกพาเต่านั่งซะก่อนเก้าอี้แหม มองหันมันแดดเขาก็ย่อเก้าอี้มาไต่ห่มไม้ก็ได้